อืม
อือหือยังเหลือพี่น้องเหลือเหลือ
ไปแล้วไปแล้วเร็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 วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับมาลุ้นปลากับเขยอุบลคนไกลบ้านพี่น้องครับแน่บ่เห็นกันครับพี่น้องมื้อนี้ ครับ
ติดปลา
มียังกันไว้อยู่มื้อนี้
เรามองไม่เห็นกัน
ลุ้นแต่ปลาไปน้ำกันครับผม
ตึกบ่
ติงนะครับติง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 ละติงละ
โอ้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 ยฝั่งนู้นโดด <laughs> ฝั่งนู้นไม่มียอยังโดดอยู่
ตอนปลากระสิบ่ค่อยเข็นนะพี่น้องมาเนี่ย เห็นตอนปลาโดดก็เอาแล้ว มันทีเพลินนะครับว่าอยากมากอะนะ
มั่งมาได้ที่เขา
อืม
เดี๋ยวเขาเสียว่าเอา
เดี๋ยวมันปล่อยน้ำหลังอีก
<laughs>
บวนบ่
อืม
มันก็ยก ก็ใส่แล้วมั้งเออมาแล้วพี่น้องมาแล้ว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 
ตึ๊บมาแล้วมาแล้ว หน่อยรอบนี้
โอ้ยสองตัวก็โอเคแล้วตัวงามป่านนี้ ตึกเลยพี่น้องตึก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 
โอ้โห
เก็บหมด
เก็บทุกเม็ด มีแต่เม็ดใหญ่ๆ
ปลาสามเส้นครับ
โอ้ไปแล้ว
โอ้ไปแล้ว เหลือปะเหลือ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 
เหลือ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  เอาคือเหลือตัวเดียว
ออกปังขาดละมั้งตัวนั้น
เออต้องวางงี้ถึงจะเห็น ถ้าวางเอียงไปไม่ค่อยเห็น มันติดขาไม้อันสองอันนี้ ตึกแล้วตึกแล้วตึกแล้วอุ้ยโดดมาต่อหน้าต่อตา คือบโดดมาเข้าขานี่
ที่มีตัวหนึ่งนะพี่น้องโดดก้อนหมูเลย
ตึกแล้ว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 
เออ โอ้ยอย่าโดดอย่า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 
อืม โอ้ลม
ไปยังระบวนพี่น้อง
ปลาสร้อยปลาซิว
ไปยัง
ตึกแล้ว
ตึกแล้ว
จึง ตึกบ่
มาแล้ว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  มาแบบเงียบๆรอบนี้
มาแบบไม่หวือหวา
เจอหลายตัว โอ้มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อึบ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 
มาแล้ว หาหมด โอ้ยปลาเนี่ย มากก็ได้ ต้องไปอย่างนี้
ปลาขยง
ลืมเก็บ
ปล่อยปลาขยงทิ้งเลย
ติดแล้วครับ
ตึกแล้วตึกแล้วตึกแล้ว ไอ้รุ่นน้อยบ่
อืม เป็นรุ่นน้อย เปลี่ยนกะกันมากคือว่านี่
<laughs> มาใส่มาชนขายอโดด
ในย่อกับมีในย่อกับมี
อืม
เก็บไปแง่กันเนี่ย ปลามันมันพี่น้องเอ้ยแบบนี้ก็ ย่างครับปิ้ง อันนี้ก็สิเป็น ลมควัน
แมน
ใส่เตาอบลมควันครับทางสุโขทัยพี่น้อง
ตึกแล้ว
งัดงัดงัดสิจ้า งาไหมมันบัง
เห็นแต่ตอนเอาขึ้นตอนตักไม่เห็น
อืม ผมเป็นยังเป็นตัวตายก็เป็น
อืม
อือหือเหลือพี่น้องเหลือเหลือ
ไปแล้วไปแล้วเร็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 ว
เฮ้ย โลพี่น้องรอบนี้ กลุ่มนี้โลครับ มันสิบกะเอาสินะพี่น้องเอ้า บ่เห็นตอนตายก็บ่เป็นหยัง อุ้ย สามเซน
คิดหอดสามเซนเด้ <laughs> โดดไปแล้ว ตึกแล้วตึกแล้วตึกแล้ว
มาพี่น้องมาอีกแล้ว เด็กต้องฝ่าวงัด ติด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  โอ้โดดอยู่คุณ
ตึกแล้ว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 
นี่พี่น้องพี่น้องนี่ นี่ละโดดแล้ว
อืม
โอ้ยระวัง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 
ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน ลมมันแรง
มันแห้ง
<laughs> เดี๋ยวค่อยเก็บมัน ตึกแล้วตึกแล้วตึกแล้ว
อีกแล้ว โดดยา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 
นี่ไม่ออกนะน่ะ <laughs> โดดมาซนหูยอข้างนี้
ดีแล้ว โดดออกไปเสียดาย
อืม
เริ่มมาเลยกระดามัน
อืม
เก็บเอากันไปเนาะ นี่เสียพี่น้องมัน
ตึกแล้วตึกแล้วตึกแล้ว
ไปแล้ว
<laughs>
พากันไปครับรุ่นน้อยรุ่นใหญ่
หุ่นน้อยก็ล่วงย้อยๆอยู่
มันเป็นบ่ผ่านเกณฑ์ ไป ดูไป
ตึกแล้ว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 ตึกูแล้วตึกแล้ว
ต ม โอ้ยรอดมันนะ อยู่ข้างนอกกระโดดไป อยู่ปลายเนาะ
ตัวที่ไม่ได้อยู่อยู่ในยอกระโดดอยู่
อืม จบ มีแต่ปลาขาวพี่น้อง ไม่บ่พี่น้องรอบนี้ติงนะครับติงติงติง
อืมมีโดดออกไปอีก
โดดที่พี่น้องเอ้ย ยังไม่นำหรอวะ
ยังอ่ะ
ปลาอีหยังตัวใสๆนะ ปลาโจก
มีเหรอ ติดติดติด
ติดกันนี้กันนี้
ตึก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 อุ้ยไปอีก
ฮึบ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  โอ้ โดยก็บ่สูงมาได้ได้ล่ะ
โดดเลียดเลียดอยู่ไหม
เรียนเน็ตไปนี่
ข้ามไม่ได้น่าจะติดเน็ตเดินออกมา น่าจะติดเน็ตกระดอนออกมานะ โอ้ โหตัวเบลอ
มีงูปะ มีงูปะ มีอยู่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 
ตึกนี่ ปลาใหญ่ก็เวิบเวิบอยู่ตรงนั้น ตึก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 
โอ้ปลายังแรงนี่ ปลายังแรงนี่เนาะ
ปลาซอยนี่ละ มีทั้งหัวเสียบและไม่เสียบ
เดี๋ยวต้องมาแกะอีก จกทึ่งอันนี้พี่น้อง ไปแล้วหนึ่งตัว
ตึก หมด
ตึกตึกตึกอยู่
<laughs> อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง
นั่นนั่นก็หัวเสียบเอาขยะเอา ตึกแล้ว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 โอ้โอ้
โอ้ยมาอีกแล้ว อีกแล้วมาอีกแล้ว
จะยกขึ้นมาลายพอยอยู่ <laughs> ปลาดู
โด
<laughs> พอเริ่มสายมาตัวเริ่มหน่อยลง <laughs> คือตัวหน่อยลงวะ
เดี๋ยวก็มา พากันไป ตัวน้อยตัวใหญ่
ตึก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  นั่นน่ะ ปลาตะเพียง
เรียน
ปลาตะเพียง
มา <laughs> โดด เดี๋ยวมีตัวหน่อยแซ่มาหลายอย่างแล้ว
<laughs> เปลี่ยนไซส์มา ไซส์เล็กเริ่มมาแล้ว
โดดใช่ไหมอ๋อเก๋ๆเลยพี่น้อง
นั่นโดด บอกให้มันโดดแม่น <laughs> ก็บอกให้มันโดดแม่นบ่
เดี๋ยวมันกระโดด โดดไปแล้วตัวหน่อย
ตัวใหญ่กำลังมาจึกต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 ึกไปแล้ว <laughs>
ไปจ้อย
รุ่นหัวเสียวกำลังมา เอออย่างนี้ ตึกแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ๋อแต่เพี้ยนใจรอบนี่ ไปกับไป
มันอยู่ข้างตรงนั้นนะเยอะขอบขอบเนี่ย <laughs> โดดจวกจวกหมดเลย
ไอ้พี่น้องเดี๋ยวจะเพี้ยนใหญ่ตัวหนึ่งรอบนี้ เดี๋ยวบอกหัวเสียเอาไปก่อน ไอ้เก็บ โอ้ติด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 
มันมีถุงลี่อยู่ในนั่นอันหนึ่งใช่เหรอ
ตึกแล้วครับตึกแล้ว
คือบโดดอ่ะ
นี่ดิ
สองตัว ตายมังตัวหนึ่ง
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็หายไปเรื่อยครับ ยกพอยกได้บรรยากาศก็ดีครับพี่น้อง
บรรยากาศก็ดีร้อน
อ๋อยังมีลม ตึกแล้วครับตึกตัว
นี่
เริ่มน้อยเริ่มแซ่มาหลายพี่น้องนี่
อืม
แต่ก็ยังไทยครับปลารุ่นสามเส้นหลายครับ
ตึกแล้ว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  อุ้ยปลาคอ ปลาคอมาอีกแล้ว ปลา
โอ้ตัวงามพี่น้อง
ปลาสร้อยกระเด็นกระดอนไปไหนหมด
เนี่ยตักมันสั่น
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร็ว เดี๋ยวก็ออก
อย่าดิ้นนะอย่าดิ้นนะ
ตักสักทีเถิด
มันบ่ถึง
ปีนไปเรื่อยเลยอะ
ดามสั่นนี่ก็เป็นยังสิพี่น้องปลาปลาใหญ่ปลาหยังฮะ
ไปดีๆ อึบ คือเงียบแท้โอ้โหไม่เงียบเว้ย ยังมีโดดอยู่
เงียบ มาบ่หลาย
รุ่นน้อยเริ่มมาแล้วจ้า ไปแล้วหนึ่ง
ไปแล้วครับไปแล้วยังมีอยู่ยังมีอยู่โอ้
โอ้ยไปอีกหนึ่ง
ยไปอีก
หมด เหลือตัวหนึ่ง โอ้มีตัวหนึ่งหลายตัวอยู่
หน่อย
แต่ตัวน้อย ไม่รุ่นเล็กมันมาเยอะจังวะ
ไปเรื่อยละคะกันไป
อืม
ตัวหน่อยตัวใหญ่คะกันไป ตัวใหญ่ก็มาเป็นฝูงสิเนาะ
สองตัว ตึกตึกตึก
ตึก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 
ตึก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  ไปอีกตัวเบลอ ติดอะไรแล้วนะปลาขยง
ตึกแล้วครับตึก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 
นั่นนั่นนั่น
โอ้แข็งล้วนๆ ตึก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 สองสาม
สามสี่ห้า <laughs> ห้าป่ะเนี่ย
จะรุ่นใหญ่ฮะ
ตั้งรุ่นนี้ดิเนี่ย
ปากหน่อยมันจัง มาบ่มาไปแล้วโอ้
อู้ปลาตะเพียน
ตะเพียนนี่ยัง ตะเพียน ใส่หายปลาตะเพียนมาแทนก็ได้
อืม
ปุ๊บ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  อยู่ใส่ละอยู่ใส่ละปลา
นั่นดิ นี่ปลาเข็ง ปลาเข็งปลาเข็ง ปลาขยง โอ้โอ้โอ้
ข้างล่างหน่อยหน่อย
เหยียบไว้ ไม้ก็ใหญ่เหลือเกิน <laughs> โอ้โห
ขอหน่อยไล่
อึบอึบอึบมาแล้วมาตึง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 
หนึ่งตัวปลากระแยงพี่น้องปลากาครับผม
อืม
กดออกเลย ผลงานมันนี้พี่น้องโอ้ยปลามีแต่ตัวปลาสามเส้นครับผม ตัวงานไม่ดีพี่น้อง เต็มร่างแล้วครับผมเต็มร่างกับกับพี่น้อง อันนี้เอาปากกา <laughs> เดี๋ยวปากกามาพี่น้องปลาคอก็ได้สองตัวครับผมเก็บไปเรื่อยครับไปตัวงามไม่ดีมันนี่ปลา มันเต็มกับตัวกลับพี่น้องเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับจังได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่ใจให้ครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม